วันนี้ไทยพามาชม วันเด็กนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาชมความน่ารักของน้องๆเด็กๆที่น่ารักแต่งตัวเป็นกุมารทองนะครับวัดสามง่ามดอนตูม นครปฐมนะครับผม ชมไปร่วมกันครับ พิธีการจัดงานนี้ พร้อมด้วยคณะครู อาจารย์ หรือว่า ผู้นำท้องถิ่น คณะกรรมการต่างๆของวัดสามง่ามนะครับได้จัดกิจกรรมงานวันเด็กขึ้นวันนี้ครับ ที่ ลานวัด ซุ้มลานวัดวัดสามง่ามนะครับผม ชมร่วมกันนะครับว่าน้องๆจะน่ารักขนาดไหน ร่วมชมไปด้วยกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ เด็กๆที่ขึ้นมาโชว์ โฉมตัวหรือว่าร่างกายที่แต่งตัว น่ารัก นี่คือส่วนหนึ่งของ กิจกรรมในงานนะครับผม ร่วมชมด้วยกันครับเป็นเด็กๆที่น่ารักแต่งตัวชุดกุมารนะครับ วันเด็กที่ผ่านมานะครับผม ร่วมให้กำลังใจน้องๆทุกๆท่านเลยนะครับ วันเด็กกิจกรรมวันเด็กวันนี้มีของรางวัลด้วยนะครับผมผู้ชนะเลิศอาจจะได้รับ รางวัลเป็นเงินชดเชยหรือเงิน ทุนการศึกษานะครับผมรางวัลละ 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาทประมาณนี้นะครับผม รองชนะเลิศตามลำดับครับ ชมร่วมกันนะครับให้กำลังใจน้องๆ เพื่อเป็นเยาวชน ของชาติต่อไปนะครับร่วมชมร่วมกันครับ
ต้องให้ออกตัวเดี่ยวๆถ้าอยากจะบูชากุมารทองรุ่นนี้ต้องบูชาเป็นกลุ่มนะคะมาคนเดียวกับลูก กุมารทองหมายเลขหนึ่งโชว์ตัวด้านนี้ครับ มาครับมา จะสั่งยากนิดหนึ่งเราต้องแบบว่าสื่อสารกับเขาแบบมองกรรมการยิ้มหวานๆให้กรรมการหนึ่งทีเนี่ย จะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้กรรมการทุกตนดูนะคะคณะไม่ใช่กุมารทองทุกตนดูว่าต้องทำยังไงมาให้คณะกรรมการฝั่งนี้ดูหน้าเราด้วยลูกเดินมาลูกมา ให้กรรมการดูหน้าแล้วยิ้มอีกที เนี่ยกลับมาตรงกลางลูกกลับมาตรงกลาง แนะนำตัวหน่อยครับชื่อน้องอะไรครับ
เปล่าครับ
น้องเปาครับน้องเปา น้องเปาเป็นกุมารทองรุ่นไหนลูก
บ4
อะไรนะลูกนะ
ป.4ครับ
อ๋อเป็นรุ่นป.4 ก็คือจะโตๆหน่อยจะโตๆหน่อย แล้ว กุมารทองน้องเปาพูดคำขวัญวันเด็กได้ไหมครับ คำขวัญวันเด็กปีนี้มีอยู่ว่า
อยู่ 517
อันนี้ถ้าใครจะบูชารุ่นนี้ต้องมีสมาธิมากๆนะคะต้องมีสมาธิมากพูดคำขวัญวันเด็กปีนี้ได้ไหมลูก พูดได้ไหมพูดว่าไงคำขวัญวันเด็กปีนี้คือ
วันเด็กปีใหม่
อ๋อคำขวัญวันเด็กปีใหม่คณะกรรมการเข้าใจนะคะอันนี้สามารถที่จะแปลสารให้กับคณะกรรมการได้ฟังเพียงเท่านี้ แล้วท่าทางของกุมารทองรุ่นนี้คือ อันนี้คือท่ากุมารทองแล้วใช่ไหมลูก จบการโชว์หรือยังลูก จบแล้วเชิญกลับที่ครับ นี่ รุ่นนี้น่ารักจะเป็นไซส์เล็กๆเป็นไซส์พกพานะคะใครอยากบูชารุ่นนี้เป็นรุ่นพกพา กุมารทองรุ่นนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
น้องเตล
น้องเกลเหรอลูกน้องเกลน้องเกลอายุเท่าไหร่ครับ
4 ขวบ
4 ขวบอ๋อ น้องเกลพูดคำขวัญวันเด็กปีนี้ได้ไหมครับ
มองโลกกว้าง มองโลกกว้าง
ว่างแล้วลูกแล้วยังไงครับ
เคารพความแตกต่าง
เอาใหม่เอาใหม่มองโลกกว้างแล้วยังไงนะลูก
คิดสร้างสรรค์
แล้วยังไงอีกลูก
เคารพความแตกต่าง
เคารพความแตกต่างแล้วยังไงอีกลูก
ร่วมกันสร้าง
อะไรนะลูกนะ
ร่วมกันสร้าง
ร่วมกันสร้างอ๋อ อะไรอีกลูก
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย ก่อนจะกลับไปยืนที่ กุมารทองรุ่นนี้ยิ้มได้ไหมลูก ยิ้มได้1 2 3เงี้ย กลับประจำที่เลยครับ ว่าอะไรครับ
น้องก๊อฟครับ
น้องก๊อฟครับกุมารทองน้องก๊อฟอายุเท่าไหร่ครับ
5 ขวบครับ
5 ขวบครับกุมารทองน้องก๊อฟพูดคำขวัญวันเด็กได้ไหมครับ พูดว่ายังไงครับคำขวัญวันเด็กปีนี้คือ
วันนี้วันปีใหม่เด็ก
วันนี้วันปีใหม่เด็กแล้วยังไงครับ
จับฉลาก
ต้องมีจับฉลากคำขวัญเนี่ยผู้ใหญ่ต้องรู้เลยเรื่องนี้แล้วยังไงฮะ
ฮะ ได้ตังค์
หนูจะได้ตังค์ มีไหมครับ
ดีครับ ดีครับ
อะไรนะครับ
ดีครับ
ดีครับหมดหรือยังลูกหมดแล้วขอเสียงปรบมือให้หมายเลข3กลับไปอยู่ที่
น้องทางด้านบนเวทีตรงนี้กันก่อนนะคะ เมื่อน้องๆพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากโรงเรียนวัดสามง่ามกบทองอนุสรณ์ด้วยค่ะ
ครับพี่ๆเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับเอาความน่ารักของน้องๆมาให้ชม เพื่อเป็นฝนตาฝนใจ วันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับ เมื่อวันที่ 13 เดือนมกราคม พ.ศ. 2567 นะครับผมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ ท้ายสุดท้ายขอล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย